ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตัง เวทิตังโพวิญโยหิติ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโต สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย ยุญญาเขตาโลกาสติ พระอรหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณสัม
कोची खाए ला फोन करे थलो निस्वा जी।
โตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันตา
हाँ।
มโนสานังพุทโธภะคะวาติ ภริตวานาเมตังสเมตาปทันตาอวิจิตจิตังปริตังคนันตุสัพพิกาเมจโรเปกิริสิหรตเตจันตลิขิวิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเกหวาโตมันเกเตียโปมาปยันตุเทวาสรปะเทมุเน ยะกหันตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุเนโรจนัง พุทธบูชามหาโพธยันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพธวโห สิทธิชัยโยสิทธิลาโภสิทธิสุโขภวันตุเม สา
ข้าพเจ้า ดอกเตอร์ yasothara ศิริภาประภากร ขอกราบไหว้สักการะบูชาทวยเทพที่ประจำอยู่ณวัดเวฬุวันมหาวิหารแห่งนี้
ธุ
ตั้งแต่ปฐมพระพุทธเจ้าตรัสรู้ และมีผู้มีใจบุญได้ถวายสถานที่นี้ให้เป็นสมบัติพระศาสนา นับตั้งเป็น พันหกร้อย ปีเป็นต้นมา ข้าพเจ้าขอกราบไหว้สักการะบูชาพระอรหันต์ ไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระพุทธเจ้า พระอานนท์ พระมหากัสสปะ และพระมหาเถระที่มาจำพรรษาอยู่ณที่นี่ หนึ่งรูปก็ดี สิบรูปก็ดี ร้อยรูปก็ดี พันรูปก็ดี หมื่นรูป แสนรูปก็ดี ผู้สำเร็จซึ่งพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ และพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ที่ได้ช่วยกันให้สถานที่นี้เป็นวัดแห่งแรกของโลก และเป็นที่รู้จักตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้พวกข้าบาทเดินทางมาจากประเทศไทย มาสักการะบูชาณวัดเวฬุวันมหาวิหาร ขอการสักการะของข้าพเจ้ามีดอกปทุมชาติ ดวงกำยานและกระดิ่งนี้ ด้วยกายวาจาใจขอสักการะบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทุกพระองค์ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม ในสถานที่นี้ถือว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเมื่อพวกข้าพเจ้าได้มาเหยียบย่ำและทำการสักการะบูชาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์แล้ว ขอพลานิสงส์และบุญอันเป็นไทยธรรมนี้ จงกลายเป็นพลังบุญพลังกุศลพลวปัจจัย หนุนส่งให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความสุขความเจริญอยัมภคันตา หลังจากหันหลังไปจากที่ตรงนี้แล้ว ขอให้ปีหน้าให้ได้มาอีก และพร้อมด้วยทรัพย์ด้วยบริวาร ได้สั่งสมบุญญาบารมีบุญญาราศียิ่งยิ่งขึ้นไปและขอความอธิษฐาน ความอธิษฐาน คำอธิษฐานของข้าพเจ้า